สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเยี่ยมชมงานพุทธศิลป์ของวัดศรีดอนมูลนะครับ ที่ออกแบบเขียนภาพควบคุมการหลายๆอย่างของสลาบีอาจารย์บีอาจารย์ครับอาจารย์บีหรือสลาบีครับ
เป็นเรียกว่าเป็นอาจารย์เรียกน้องบีก็ได้เป็นพี่บีก็ได้ครับจริงๆที่เขาเรียกอาจารย์กันนี่ก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเราจบสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทมาเขาก็เลยเรียกอาจารย์กันเพราะว่าเป็น master degree แต่ตอนนี้คือเป็นถือว่าตัวเองเป็นนักออกแบบแล้วก็ศิลปินล้านนามากกว่าแต่นี่คือจะเป็นสลาโดยตรงก็ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ลงไปปฏิบัติเองนะครับเป็นผู้ออกแบบแล้วก็
ครับผม ครับ
นำเอาเรื่องของเทคนิควิธีต่างๆมาอธิบายให้กับสลาอีกทีหนึ่งแล้วเพื่อที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นชิ้นงานนะครับ
ครับผมโอเคที่เราเห็นอยู่ด้านตรงนี้คืออะไรครับอาจารย์
บริเวณนี้นะครับอยู่
เอาพระพรหมก่อนเอาตรงนี้คืออะไรครับ
บริเวณตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองเข้ามาเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือของพระประธานแต่ว่าจะเป็นด้านขวามือเมื่อเรามอง
ครับผม จากด้านเราครับผม
เข้าไปจากมุมมองของเรานะครับทีนี้ด้านซ้ายมือของพระประธานเนี่ยนะครับเราทำเป็นฉากหนึ่งซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวที่จะไปต่อเนื่องกับด้านขวามือของพระประธานแต่ซึ่งจะเป็นซ้ายมือของเราเนี่ยนะฮะแต่เนี้ยในฉากนี้เป็นฉากใหญ่นะครับเป็นเรื่องราวของการที่มีพญามารตนเนี้ยท่าน
ครับผม ครับผม ครับ
มีพระนามว่าปรินิมัสสวัตตีมารนะครับ
ครับผม
จริงๆท่านอยู่ในสวรรค์ชั้นปรินิมัสสวัตตีซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นสูงที่สุด
เฮ้ย แต่ทำไมเราเรียกพญามาร
ใช่ครับ เพราะว่าจริง
มารอยู่บนสวรรค์ได้หรอ
มารก็อยู่บนสวรรค์ครับจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
นอกจากที่จะมีมารแล้วบนสวรรค์เนี่ยนะครับมันยังถูกแบ่งเป็นลำดับชั้นต่างๆนะครับอย่างอาทิเช่นนะครับลำดับชั้นต้นมาเลยเนี่ยเป็นจตุมหาราชิกาภูมิหรือว่าเป็นสวรรค์ชั้นจาตุมเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นอกจากจะเป็นที่อยู่ของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของเหล่านาคมีพญานาคอยู่บนนั้นด้วย
ที่เรานับถือกันเนี่ยพญานาคอยู่ชั้นนั้น
มีที่นั่นด้วยแล้วก็ยังนอกนั้นมีพวกคนทันนะครับมีพวกกินรีกินนอนอยู่ที่นั่นด้วยตลอดจนถึงนะครับมีคนทันและแม้กระทั่งพูดผีปีศาจก็ยังอยู่บน
ครับ ครับ ครับ
สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาด้วย
ครับผม
นะครับมีประธานหรือหัวหน้าผีนั่นเรียกว่าผีสี่ปวงนะครับเป็นผีทั้งสี่แต่ว่ามีประธานผีที่ใหญ่ที่สุดก็คือพระเวสสุวรรณที่กำลังเป็นที่นิยมกราบไหว้กันในทุกวันนี้นะครับอยู่ในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งด้วยนั่นคือ
ที่ ครับ
สิ่งที่อยู่บนสวรรค์นะครับไม่ได้แปลว่าจะมีแต่เทวดาอย่างเดียวนะครับมีทั้ง นักศิษย์วิทยาธรคนทันต่างๆอยู่ด้วย
พวกนี้ยังมีกิเลสอยู่
ยังมีกิเลสอยู่ถ้าหมดกิเลส
กิเลสเชิงบวกกิเลสเชิงบวก
ก็ทั้งเชิงบวกและเชิงลบ
ครับผม
นะครับเพราะว่ายังมีการรบรากันอยู่ยังมีอะไรต่างๆอยู่ถ้าเป็น เรียกว่าหมดกิเลสไปแล้วก็จะกลายเป็นอรหันต์นะครับก็จะกลายเป็นผู้ที่สำเร็จล่วงกิเลสไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า
ครับผม ครับ
เป็นการสร้างภาพขึ้นมาจากการทำงานปูนปั้นนะครับจาก
ปูนปั้นตอนนี้เขาเรียกปูนปั้นนูนสูงหรือไง
ครับผมเป็นนูนสูงครับนูนสูงแทบจะลอยองค์เลยฮะแต่นี่คือตัวงานเนี่ยนะครับเราเป็นลักษณะของตัวมารที่มาบนหลังช้างช้างตัวนี้ชื่อช้างคีรีเมฆ
ครับผม ครับผม อาจารย์ครับมารทำไมมีหลายหัว
มารจริงๆแล้วเนี่ยมีรูปลักษณ์หน้าตาที่เป็นอย่างไรก็ไม่สามารถจะทราบได้แต่ว่าเรา อุปมากันว่านะครับมารเนี่ยมาได้หลายรูปแบบมาทั้งลักษณะของ โกรธเกรี้ยวก็ได้ดีใจก็จริงๆว่าเป็นมารด้วยนะเสียใจก็เป็นมารด้วยหรือบางทีแล้วในร่างกายของเราเองเนี่ยเรียกว่าความ
ครับ มีมารอยู่ในตัว
ใช่ครับด้วยความที่อุปสรรคในการที่เราจะกระทำการใดๆสมมุติว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็รู้สึกท้อแท้หมดหวังไปหมดไฟหมดกำลังใจไปก็ถือว่าเป็นมารอย่างหนึ่งนะครับเป็นมารที่มาเบียดเบียนในใจหรือแม้กระทั่งว่าร่างกายที่เกิดอาการเจ็บป่วยหรือไม่สมบูรณ์แบบต่างๆตรงนั้นก็เป็นมารด้วยเรียกว่าเป็นขันธมารเพราะฉะนั้นคือมารเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบไม่ได้แปลว่ามารที่ต้องเป็นลักษณะของความน่ากลัวเสมอไปบางทีความสวยงามนะครับความหลอกลวงความล่อลวงต่างๆก็เป็นมารด้วยความน่ารักความสดใสต่างๆจริงๆก็เป็นมารด้วยในทางพระพุทธศาสนา
ครับผม ครับ ครับผม ครับ อาจารย์ครับมารตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ปรินิมมัสวัตตีมารครับอยู่บนสวรรค์ชั้นปรินิมมัส
อันนี้มีชื่ออยู่แล้ว
จริงๆเลยลักษณะคือเป็นชื่อตำแหน่งเพราะว่า มารเมื่อผ่านองค์นี้ไปเรียบร้อยปุ๊บองค์อื่นขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนท่านก็จะต้องใช้ชื่อนี้เหมือนพระอินทร์นะฮะพระอินทร์จริงๆแล้วคือเป็นชื่อตำแหน่งเหมือนกับลักษณะของผู้ว่าเพราะฉะนั้นคือเปลี่ยนไปกี่คนก็แล้วแต่ก็ยังเป็นผู้ว่าก็เป็นพระอินทร์อยู่ก็เป็นตัวมารอยู่ฉะนั้น
ครับ ก็เป็นพระอินทร์อยู่เหรออ๋อ มารถืออะไรบ้างครับอาจารย์
โอ้จริงๆมาด้วยอาวุธเป็นพันๆชิ้นเลยนะครับเพราะว่าท่านปรากฏอยู่ในคาถาพระพาหุง
ครับ ครับ
พาหุงสหัสสมาพินิมชินสาวุธันตังครีเมคลังอุทิตโครสเสนมารัง คือคำว่าพาหุงเนี่ยคือพาหะพาหุงพาหะก็คือต้นแขนนั่นคือ
ครับผม ครับ
สหัสสะเนี่ยแปลว่าพันหนึ่งพญามารมีแขนตั้งพันหนึ่งมีอาวุธครบมือ
มีอาวุธพันชนิด
พันชนิดหรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่มาด้วยพลมารต่างๆเต็มไปหมด
อาจารย์อย่างอาจารย์นี้ออกแบบมีกี่มือ10 มือ
คือเราเนี่ยอุปมาเนี่ยครับโดยรวมเนี่ย10 มือไปก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วท่านมาเยอะกว่านี้ถ้าทำเยอะกว่านี้มันจะดูมันจะยุบยับไป
ครับ ไม่สวย
นะครับแล้วตอนนี้ จุดที่เป็น keyword สำคัญคือท่านมาบนหลังช้างช้างตัวนี้คือช้างคีรีเมฆ
ครับ ค้างคีรีเมฆ
ช้างคีรีเมฆคำว่าคีรีนี่แปลว่าภูเขานะครับแล้วก็เมฆนี่คือก้อนเมฆนี่คือจริงๆแล้วกายช้างเนี่ยสีเหมือนภูเขาที่ทะมึนแล้วก็คลุมไปด้วยก้อนเมฆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นสีเหมือนกับสีเทานกพิราบเหมือนกับ
ครับ ครับสีเทา อ๋อ ครับผม
ฝนตกบนภูเขา
ครับผม
นะครับตัวท่านจะต้องใหญ่ทะมึนมากเป็นหนึ่งในสี่พญาช้างสำคัญที่มีโอกาสจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้า
นี่นะครับเป็นเรื่องอาจารย์ตัวนี้มันปรากฏในข้องานเขียนอะไร
มีครับ มีอยู่ในพระไตรปิฎกด้วยครับท่านก็กล่าวถึงมีช้างสำคัญสำคัญเลยครับตั้งแต่อดีตการเช่นช้างปัจจัยนาคหรือช้างปัจจัยนาเคนนะครับมีช้างคีรีเมฆนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
มีช้างปาลิไลกะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีช้าง ช้างที่พระสิทธิ์ จำชื่อไม่ได้
โอเคอาจารย์
<laughs> นะครับ
อ่ะเทวดา
ครับผม
ไปเสกไปช่วยรบเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยเราทำเป็นรูปลักษณะของเทวปุตตมาร
ครับผม
เทวปุตตมารคือเทวดามารเทวดามารเนี่ย
เฮ้ยถ้าเกิดเป็นเทวดาวะแล้วคุณต้องบอกด้วยว่าอย่าไปเป็นเทวดามาอีก
ครับผมจริงๆแล้วถ้าเราจะเห็นได้เรื่องของการออกแบบแบบครูช่างแบบโบราณท่านจะทำเป็นพวกเสนามารซึ่งเป็นหน้ายักษ์เป็นสิ่งที่น่ากลัวทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือจะเห็นได้ว่า
ครับ ครับ
มารต่างๆเนี่ยจะถูกแทนภาพด้วยความน่ากลัวแต่พอเรามาถึงยุคปัจจุบันแล้วเป็นศิลปะแบบสมัยปัจจุบันเนี่ยมารจริงๆไม่ได้แปลว่าคนที่หน้าตาน่ากลัวจะเป็นมารเสมอไปนะครับจริงๆมารอาจจะแฝงมาในรูปลักษณ์ของความหล่อก็ได้
อ๋อ
ความสวยงามความหล่อต่าง
หลายๆเพลงที่บอกว่าเป็นมาร
ๆครับ
โอเคครับ
เนี่ยครับก็เห็นได้ว่าเลยทำเป็นลักษณะของเทวดามารที่หน้าตาหล่อเหลามากไปศัลยกรรมมาแล้วหน้าหล่อกันหมดเลยเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วอาจจะมาล่อลวงเราไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายก็ได้นะครับตอนนี้ท่านมาด้วยความเกรี้ยวกราดนะครับเห็นได้ว่ามีเปลวไฟเนี่ยลายล้อมท่านมานะครับ
ครับผม ครับผม อ๋อ
ในลักษณะของเปลวไฟลามจากข้างล่างเลยแล้วก็
อันนี้ไอ้ลายลวดลายด้านข้างที่อาจารย์นั้นอาจารย์สื่อว่าเป็นเปลวไฟ
ครับผม เป็นเปลวไฟมาด้วยความเกรี้ยวกราดเพื่อมาทวงขอบัลลังก์นะครับจากพระพุทธเจ้านะครับตัวที่ท่านประทับเนี่ยนะครับท่านก็มีความประสงค์นะครับใน
ครับผม ครับผม
พระหฤทัยท่านว่าท่าน
อาจารย์ทุกอย่างนี้เป็นปูนทั้งหมด
เป็นปูนครับ
นี่นะครับอยู่ได้เป็น100 ปีนะครับ
ครับผม
นี่
มันจะมีงาน
เกิดแล้วเกิดมาแล้วอาจารย์ต้องเกิดมาซ่อมอีก
ใช่ครับมันจะมีชิ้นงานที่ประกอบกันก็คือเป็นงานสเตนซิลที่จะเป็นงานลายคำที่อยู่เป็นพื้นด้านหลัง
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็จะประกอบร่างกันแล้วก็มันจะไปผนวกรวมกับอีกฝั่งด้านนู้นซึ่งเป็น
นี่ อาจารย์ฝั่งตรงข้ามเราจะเป็นอะไร
ฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็นเขาพระสุเมน
เป็นเขาพระสุเมน
ครับผม
นี่นะครับ
แล้วก็จะมีเขาสัตตบริภัณฑ์ตัวนี้น่าสนใจครับงานชิ้นตรงนี้นะครับเข้ามาใกล้ๆก็จะเป็นลักษณะขององค์พรหมนะครับตัวนี้เป็นพรหมลอยตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งบนบานหน้าต่างด้วยที่เห็นขนาดใหญ่นี่คือหน้าต่างนะฮะ
หน้าต่างนะครับ
ไม่ใช่ประตูนะนี่ใหญ่มากเป็นบานหน้าต่างนะครับตัวชิ้นงานของบานหน้าต่างเนี่ยเป็นงานสลักดุลนะครับเป็นงานดุลโลหะนะครับตัวนี้ก็เป็นฝีมือช่างจาก
ครับ ครับผม
บ้านวัวลายนะครับนี่เป็น
อาจารย์สลักดุลเพิ่มสีเนี่ยอาจารย์เกิดยุคไหนหรือเกิดยุคเนี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยครับมันเกิดยุคนี้ครับเพราะว่าเราเห็นได้ว่าหลายๆที่เขาก็มีการสลักดุลไปนะฮะแล้วก็พอเราไปดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับถ้าคนที่มาเยี่ยมชมเนี่ยอาจจะดูซ้ำๆซ้ำๆกัน
ครับ
แล้วก็มันไม่มีมิติ
ครับ
เราก็เลยพยายามที่จะต้องสร้างมิติแล้วก็สร้างความน่าสนใจนะครับโดยการที่นำมาลงสีเพิ่มนะครับตัวนี้ก็จะมาทำสีเฉพาะตัวละครแล้วก็เป็นภาพที่เป็นตัวส่วนภาพสำคัญ
ครับ ครับ อ๋อ แต่ตัวดุลเดิมๆยังมีอยู่นะครับ
ยงดูเป็นพื้นอยู่
อันนี้ถูกการออกแบบให้นะครับ
นะครับก็จะออกแบบทำให้ตัวสีทองมันลอยขึ้นมาแล้วก็ใช้เทคนิคการลงสีนะครับซึ่ง
อาจารย์ตอนนี้คือใครครับ
ก็จะเป็นตัวพรหมทั้งหมดเลย
ตัวโปรโมทเลย
นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยพรหมที่อยู่ในเรื่องราวสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับเราพยายามที่จะ
ครับ
โยงไปถึงนะครับสหัมบดีพรหม
ครับอ๋อ
สหัมบดีพรหมคือพระพรหมที่เป็นอดีตที่ท่านเคยเป็นพระสหายกับพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งที่ท่านเคยเป็นพระโพธิสัตว์ร่วมกันมานะครับสหัมบดีพรหมเป็นผู้ที่อาราธนาพระพุทธเจ้าให้ทรงแสดงธรรม
ครับ
ครั้งแรกพระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน
ตรัสรู้แล้วไม่แสดงธรรม
ตรัสรู้จะไม่แสดงธรรมท่านพิจารณาแล้วว่ามนุษย์เนี่ยอาจจะมี เรียกว่าความที่ ยากนะครับในการที่จะสั่งสอนนะครับพระพรหมท่านก็บอกว่าคงจะเป็นความผิดพลาดแล้วก็เป็นความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่นะครับถ้าพระพุทธเจ้าทรงไม่แสดงธรรมท่านจึงออกมาอาราธนาให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมตรงนี้ก็เลยเป็นลักษณะของการที่ว่ามีพรหมประนมกรต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาแสดงออกว่าขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรมก็ไปปรากฏเวลาที่เราอาราธนาธรรมพรหมาจโรกาธิปติสหัมปตินะครับเพราะนั่นคือ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม สัมปติอ๋อครับผม
สหัมปดีพรหมนะครับ
ครับผม
ตรงนั้น
นี่นะครับห้องนี้นะครับก่อนมาเที่ยวชมวัดนี้นะครับคุณเปิดคลิปมาดูก่อน
ครับ
แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาเหมือนอาจารย์บรรยายเลยนะครับเดี๋ยวถ้าอนาคตข้างหน้านะครับผมจะทำให้ละเอียด
ครับ
กว่านี้อีกนิดหนึ่งแล้วก็ใช้ช่างภาพที่ดีแล้วก็มาติด QR code ไว้มาถึงปุ๊บเปิดดูอาจารย์บรรยายนี่นะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ตรงนี้ใช้เวลาสร้างนานไหม
ตรงนี้ใช้เวลาปีกว่าๆ
ปีกว่าๆ
ใช่ครับ ปีกว่าๆถือว่าเร็วมากนะครับ
ถือว่าเร็วหรือช้า
เร็วครับถือว่าเร็วมาก
หัวอาจารย์ใช้ช่างกี่คน
ใช้ช่างก็ประมาณ 10-20 คนครับ
ครับผม
ครับโดยรวมทั้งหมดนะครับ
นี่นะครับมาเยี่ยมชมได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ส่วนที่เปิดให้ชมได้นี้มีเยอะแล้วนะครับ
ครับ
รวมทั้งบริเวณภายนอกของวัดนะครับ
มาก็ได้เห็นอะไรเยอะขึ้นนะครับมาถ่ายรูปมาให้กำลังใจช่างกันนะครับ
ครับผม
ตัวแท่นแก้วที่เราเห็นเนี่ยนะครับคือ
ครับ
เราก็ทำสีตรงนี้นะครับจากเดิมเนี่ยก็จะเป็นงานปูนเหมือนกันนะครับแล้วก็มาทำสีให้มันเป็นลักษณะของเป็นทั้งคำแสดแล้วก็ก้นกว่างด้วย
ครับผม ครับ
มันก็จะได้ผลักมิติกันนะครับเพราะปกติถ้าเราทาสีไปโดยปกติเลยเนี่ยมันจะแบน
ครับ
นะครับแล้วก็มาทำสีมา
ใส่มิติเข้าไป
ย้อมใส่มิติเข้าไปมาประกอบกับด้านนี้นะครับที่เราเห็นตัวนี้เรียกว่าข่ายแก้วยูงคำ
ครับ เดี๋ยวเราเข้ามาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ได้
ว่าคืออะไรนะครับไข่แก้วยุงคำนะครับ
ครับผม ครับผม
มีทุกอันมีเรื่องราวนะครับ
มีเรื่องราวนะครับข่ายแก้วยูงคำ
ทุกลวดลายบนนี้มีเรื่องราว
มีเรื่องราวหมด
ขอบคุณอาจารย์บีนะครับ
ครับผมครับครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ